สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ คนมีคู่นะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จากไพ่นำดวงไพ่ Romance Angel นะคะ พลังงานไพ่นางฟ้า Romance บอกว่าอย่างไรนะคะ อืม ดีมากเลยค่ะ This could be the one นะ บอกเลยว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะ ใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง เอ่อ gives your relationship a chance นะคะ ก็น่าจะแปลว่าจะพยายามมากที่สุดในการที่จะได้ครอบครองได้ทั้งหัวใจได้ทั้งร่างกายก็ว่าไปแหละ ความสัมพันธ์จะก่อเกิดแบบนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ได้ครอบครองนี่แหละคือดีที่สุดละนะ โอเค ต่อไปค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะ ขอเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ค่ะ ชุดนี้นะคะ คนมีคู่ค่ะ พลังงานไพ่บอกว่าอย่างไรนะคะ คนมีคู่ สามเหรียญมิตรภาพดีๆค่ะ การพูดคุยกันหรือ ท่านอาจจะมีเกณฑ์นัดเจอกัน อาจจะไปซื้อทรัพย์สินอะไรสักอย่างสร้างเรือนหอหรือเปล่าเนาะ อืม ดีนะคะ หรือทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ ไพ่สามเหรียญถือว่าดีค่ะ ไพ่พลังงานใบถัดไป อู้ แน่นอนเลย เจ็ดเหรียญด้วยค่ะ น่าจะมีเกณฑ์ที่จะลงทุนนะคะ ร่วมกันทำธุรกิจร่วมกัน แล้วก็เป้าหมายเนี่ยคือการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วล่ะค่ะ โอเค ไพ่ใบถัดไปค่ะ อัศวินไม้ค่ะ พัฒนาเติบโตได้ดีค่ะ ความรักนะคะ มี action ของความเติบโตที่ไพ่อัศวินไม้นี่ล่ะ ว้าว เออ จริงๆค่ะ ใครที่คบหากันมานานไพ่ใบนี้จะไปถึงมั่นหมายแต่งงานนะคะ The Sun นะ และมีการวางแผนที่จะมีลูกด้วยกันได้ด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะ ความรักท่านโดดเด่นเลยค่ะ ไพ่พลังงานดีเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมได้เลยนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ย อีกใบค่ะ อ่า จริงเลยค่ะ อ่า เป็นไพ่ที่นางฟ้าประทานพร เทวดาประทานพร ว่าคุณและเขาเป็นคู่กันแล้วจริงๆ อ่า ไพ่บอกดีมากเลย ทีนี้เรามาถามความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกันค่ะ คนคนนี้นะคะ ไพ่ดีมากเลย อ่ะ โอเค ความรู้สึกของเขา เขารัก เขาหวง เขากอด เขาไม่ปล่อยคุณ ไปจากชีวิตเขาหรอก จะกอดไว้อย่างนี้ ตราบชีวิตจะหาไม่เลย อ่ะ อาจารย์พูดเวอร์ไปหน่อยไหมเนี่ย แต่พูดตามหน้าไพ่นะ เพราะห้าใบเนี่ยมันดีหมดนะ เพราะเขารักคุณจริงๆ อ่ะ ใบถัดไปเนี่ยจริงๆค่ะ หกไม้ อืม นะคะ หกไม้เนี่ยมันคือ ปลายทางแห่งฝันหรือ บั้นปลายชีวิตก็ได้อะนะ สี่เหรียญกับหกไม้เนี่ยความรู้สึกเขา เขาจะดูแลปกป้องคุณไม่ให้คุณลำบากอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ จริงๆ เนี่ยค่ะ เขาจะให้ความมั่นคงกับคุณ สิบเหรียญ ไม่ให้คุณแบบลำบากอะไรเลย support ทุกอย่าง เขารักคุณ และสิบเหรียญก็คือการเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วก็ไปถึง ผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายนะคะ อ่า ดีมากเลยค่ะ The Fool การเริ่มต้นที่มีเขาเรียกมีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าแปล The Fool เสียนะคะ The Fool เนี่ยเป็น เป็นความรักที่ คำว่า The Fool กับ The Lover เนี่ยอาจารย์มองว่าดีนั่นแหละค่ะ ถ้ามีไพ่ขยายดีนะ ยกเว้นถ้าไพ่ขยายเสียนี่ก็เสียได้เหมือนกันนะคะ แต่พอเขาเป็นสิบเหรียญกับ The Fool ก็คือเขาไม่จะไม่บังคับจิตใจอะไรคุณเลยอะนะคะ คุณ คุณว่าอะไรก็ว่าตามนั้นอะชี้นกก็เป็นนกไม่ใช่ชี้นกเป็นไม้ไม่ใช่ เออ เขาเอออตามคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ความรู้สึกของเขา เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคุณจริงๆ รักและทนุถนอมเนี่ยดู action เนี่ย สี่เหรียญราชินีเหรียญนี่เป็นไพ่กอดนะคะ เพราะคนนี้เขารักคุณด้วยใจจริงๆนะ ด้วยแบบยกย่อง ชื่นชมเชิดชูอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค ดูความสัมพันธ์แนวโน้มในอนาคตอีกครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ ในอนาคตของพวกคุณจะเป็นยังไง แต่งงานค่ะ Judgment มั่นหมายแต่งงานประกาศข่าวดีค่ะ อ่า จริงนะ สิบถ้วยเห็นไหมคะ ว้าว อาจารย์อ่านไพ่แล้วมีความสุขเลย สิบถ้วย สิบเหรียญ The Sun ไม่ธรรมดาเลย นะคะ The Hermit ความถูกต้องนะคะ ไพ่วันนี้เป็นแสงสว่างให้กันนะคะ เติมเต็มกันนะคะ ในช่วงที่อ่ะกลางคืนมันมืดอย่างเงี้ยก็จะมีแสงตะเกียงแสงจากไฟอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตพวกคุณจะไม่มืดมนหรอกค่ะ เพราะ เติมความสว่างให้กันและกันอยู่ตลอดนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดจริงๆ เป็นคู่รักที่สมบูรณ์พูนสุขร่ำรวยนะคะ สิบเหรียญ สิบถ้วย สี่ไม้เท้า ราชินีเหรียญ เป็นคู่ที่ร่ำรวยและเป็นคู่ที่ให้เกียรติกันค่ะ ราชินีดาบ ความชัดเจนเลยค่ะ ว้าว ดีมากๆเลย โอเค ขอจากไพ่ชุดนี้อีกครั้งนะคะ สรุปอีกครั้งนะ โอเค ไพ่บอกว่ายังไง ความผูกพันนะคะ จะยกระดับมากเลยค่ะ เป็นความผูกพันนะคะ โอเค ไพ่ใบถัดไป แม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็จะฝ่าฟันไปด้วยกัน ขออีกใบค่ะ Victory เห็นไหมคะ อาจจะมีบ้างแหละชีวิตคนเรามันก็ต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง เพราะอันนี้มันคือพายุใช่ไหม แต่ใบสุดท้ายเป็น Victory พวกคุณก็จะผ่านอุปสรรคปัญหา เป็นความสำเร็จชัยชนะที่สมบูรณ์แบบนะคะ ขอไพ่คำแนะนำอีกค่ะ ไพ่เติมใจค่ะ บอกว่ายังไง คนสำคัญนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกใจทุกคน แค่แค่คนสำคัญของเราก็พอ ไพ่ก็จะบอกว่าให้พวกคุณน่ะ รักกัน แคร์ความรู้สึกของกันและกัน ไม่ต้องไปมองในคนอื่น คนข้างนอก ไม่ต้องมาเกี่ยว เกี่ยวแค่คุณกับเขาแค่นั้นก็พอ ไพ่แนะนำแบบนี้นะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ ดวงคนโสด ชาวราศีกันย์ค่ะ ไพ่บอกว่าสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญไพ่เนี้ยเป็นลักษณะคน เอ่อ ยังเอาผ้าปิดตา มันก็แปลว่าเหมือนกับคุณยังมืด คุณยัง มองหาสิ่งที่คุณต้องการน่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เรียกก็ยังไม่ถูกใจ แต่ก็พยายามที่จะ ไขว่คว้าหรือพยายามจะหาอยู่ เพราะอันเนี้ยมันเป็นลักษณะคนมองที่ดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้า แต่ตามันปิดเนี่ยมันยังไม่เห็น นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็พยายามที่จะมองหาอยู่แต่ยังไม่ได้เจอทันทีนะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ หกเหรียญ อ่า อาจจะแปลความหมายใน ในยะสิ่ง สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ ที่คุณมีโอกาสที่จะเจอนะคะ หรือคนรักเก่าที่เคยเลิกกันไปอะนะ อยู่ๆ อาจจะเลิกกันไปปีสองปีสามปี อยู่ๆจะกลับมาคุยค่ะ อ่า จริงๆนะคะ เจ็ดดาบ แต่คุณก็เหมือนกับไม่ไว้วางใจแล้ว ถ้าเป็นคนเก่าในแง่นั้นนะ คุณจะยังไม่ไว้วางใจเขานะคะ คนโสด แล้วจะยังไง เจ็ดไม้คุณไม่ต้องการ อ่ะ คุณไม่ต้องการคนเก่าแล้วค่ะ แล้วยังไงอีก คนโสด จริงค่ะ คุณไม่ต้องการ คุณบอกเลยว่าคน คน คน คนเดิมนะคะ กลับมาพฤติกรรมก็ต้องเหมือนเดิม คือคำว่าโสดหมายถึงว่าพวกคุณเลิกกันไปนานแล้ว เหมือนที่อาจารย์พูดอาจจะปีสองปีสามปี อยู่ๆหวนกลับมาอยากขอคืนดีกับคุณ ตอนนี้คุณยังไม่มีใครนะคะ เพราะว่าเป็นสี่ดาบผ้ายังปิดตา แต่พอคนเก่ากลับมาคุณก็ไม่ ไม่ ไม่ให้โอกาสแล้ว เพราะคุณมองว่าคนเดิมนิสัยเดิมมันไม่น่าจะแก้ได้นั่นเอง เพราะคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูว่าคนโสดจริงๆแล้วคุณจะเจอใครใหม่ไหม อ่า นะคะ เจอใครใหม่ไหมในปักนี้นะ เปิดเพิ่มอีกเลยนะคะ สามดาบนะคะ ยังเป็นความเจ็บปวดในใจคุณอยู่ แล้วจะยังไงอีก สามไม้เท้านะ มีคนเข้ามาคุยค่ะ สามไม้เท้า และจะยังไงอีก หนึ่งถ้วย อ่า โอเคแล้วอย่างเงี้ยนะคะ มีคนเข้ามาคุย ไม่ว่าคน คนนี้จะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้ พลังงานหนึ่งถ้วยนะคะ ชาวกันแล้วยังไงอีก ราชาถ้วยเป็นคนดูดีมากนะคะ สุขุมนะคะ เป็นคนที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจดี ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ดี เป็นที่ปรึกษาได้ดีนะคะ เอ่อ อาจจะอายุเท่ากันหรือมากกว่าก็ได้ แต่ไม่ได้มากถึงขั้นเป็นเก้าปีสิบปีนะคะ อ่า มีความสำคัญค่ะ ที่จะก่อเกิดเป็นความรักการเริ่มอะไรใหม่ๆได้อีกครั้ง และอาจจะเป็นภาพผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ใช่แปลว่าเจอปุ๊บแล้วตั้งครรภ์ปั๊บไม่เกี่ยวนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะแปลในแง่ความรักที่บริสุทธิ์เกิดขึ้น อาจารย์มองจากชุดที่เขาใส่เป็นสีขาวนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยค่ะ คนที่เข้ามาครั้งใหม่เนี่ย และอาจจะหมายถึงวางแผนมีชีวิต ที่เป็นชีวิตคู่แล้ววางแผนมีลูกในอนาคตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใหม่สำหรับชาวกันคนนี้คุณเปิดใจได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเค อาจารย์ขอไพ่ Key of the Love ขยายเพิ่มนะคะ คนโสดชาวราศีกันจากไพ่ Key of the Love ความรักครั้งใหม่คุณจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่บอกว่า ก็มีข้อจำกัดนะคะ และยังไงอีกนะคะ อ่า เล่ห์เสน่หา คืออาจจะแปลอย่างนี้นะคะว่าความรักครั้งนี้อาจารย์มองจะไม่ได้แปลที่ข้อความไพ่เสมอไปเนาะ action เนี่ยมันคือการผูกมัดคนสองคนเนี่ยเข้าด้วยกันถึงเขียนว่าข้อความก็เขียนว่าเล่ห์เสน่หา เพราะฉะนั้นข้อจำกัดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้อง รักและผูกพันต่อกันเท่านั้นจะไม่มีการนอกใจ นะคะมันจึงเป็นเรื่องของข้อจำกัดคุณอาจจะตกลงกันว่า อ่ะ ถ้าจะความรัก ที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจะต้องไม่นอกใจกันนะอ่าก็คือจำกัดในความสัมพันธ์ว่าจะต้องอย่างนี้และเป็นได้ที่ผูกพันคนสองคนด้วยกันเนี่ยก็แปลว่าพวกคุณจะรักกันนั่นเองจะไม่นอกใจกันนะคะอาจารย์จะแปลประมาณนี้นะคะเราจะไม่ได้ดูที่ข้อความเสมอไปดูที่ action ไพ่ด้วย โอเคนี่ก็คือความรักของคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ